สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็หายหน้าหายตาไปเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ อ้นก็ไปเดินเรื่องแล่นอันเอาลูกเข้าสำมะโนครัว แล้วกับเอากะหน้าเข้าสำมะโนครัว แล้วพี่น้องก็เลยเมื่อยๆ เป็นวินๆ แหน่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ลางคนก็ถ่าน้องเมฆเนาะ คือบ่มาเนาะ ทั้งสองพ่อสองแม่สองลูกบ่เห็นเลย ขอโทษขออภัยนำจ้า เบิ่งหลานค่ะพี่น้อง โตแบบโตขี้ร้ายก็โตขึ้นนับมื้อนับมื้อเลย เมื่อยพี่น้อง เพลียๆ แบบไป โอ้ ไห้แล้ว ไห้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หิวนมพี่น้อง เอากินนมก่อน เพิ่นกินนมอยู่ ไปแล่นเรื่องหั้นแหละ เฮ็ดอัน ย้ายอันเอากาหน้าเข้ามาสำมะโนครัวเลย ได้เริ่มเฮ็ดใหม่เบิดพี่น้อง อันเฮ็ดสำมะ แบบเริ่มต้นใหม่เลย เฮ็ดใหม่เลย ต้องเอาชื่อกาหน้าขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัว รองลงมาจั่งเป็นเมีย แล้วก็นางมนนะพี่น้อง แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อน้องมานาใหม่เลย เพราะว่าแม่เพิ่นบ่มักชื่อนั้น ก็เลยเปลี่ยนตอนที่ว่าเฮาอันเปลี่ยนสำมะโนครัวนะพี่น้อง หลับแล้วพี่น้อง กินนมแล้วก็หลับแล้ว หมาน้อยเฮาหลับแล้ว เฮ็ดตุบุอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง แขนเป็นแขนล่ะพุ้น พุ้น แก้มเป็นแก้ม บักใหญ่ๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย มีผู้ใด น้องลุงก็เริ่มมาโรงเรียน เพิ่นอาบน้ำใส่ชุดสีแดงพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าป้าลุง เบิดสู่ทุกคนเด้อจ้า อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำสินอนไปใส่ชุดนี้พี่น้อง เบิ่งแล้วก็
อยากใส่
เฮามักอยากใส่เพิ่นน่ะ
ครับ
บ่ได้ใส่เฮิงแหละ
แม่น ซาใส่แค่มื้อเดียวตอนวันเกิดเฮา
สบายดีพี่น้อง ชิ้นได้กินไข่ไก่
ปิ้ง
ปิ้งเอาบ่ โอเค
น้องก็หลับนะ
เออ น้องเมฆ <laughs> หลับแล้ว
หลับแล้ว มามื้อเว็นเพิ่นอยู่ปล่อยอยู่นำพ่อเพิ่นพี่น้อง มาด่วน มาด่วน ว่าหิวนมแล้ว หิวนมแล้ว ปั๊มนมไว้เต้าหนึ่งบ่พอ ก็ได้ลุกมา คิดฮอดน้องบ่ไปโรงเรียน
ฮะ
ไปโรงเรียนคิดฮอดน้องอยู่บ่
คิดฮอด แม่เมื่อกินในน้องเห็ดมือแบบนี้แหละ
อืม
แม่น้องอาบน้ำแหละ
อาบแล้ว อาบมื้อละเทื่อลูก
อ๋ออาบมือละเทื่อ
อืม
ยังน้อยอาบลายบ่ได้เนาะแม่
มื้อละเทื่อก็พอแล้วลูก
มือละเทื่อก็พอละ
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นเนาะ แม่แต่ตอนที่เราอาบน้ำเราร้อนเราอาบน้ำเย็น
อืม
มื้อนี้สิบ่อาบน้ำอุ่น
เมฆเอ้ยเมฆ
แม่เบิ่งมือน้อยๆเพิ่นหั้นนะ
มื้อนี้นอนเบิดมื้อได้ผู้แต่เขตอันมาแต่แล่นหนังสือแล้วก็ กินนมแล้วก็นอนกินนมแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยตื่นมาน้อยเดียว ตื่นน้อยเดียวแล้วก็ส่วนมากก็นอน
ส่วนมากนอนกลัวดิแม่
มื้อแลงมาก็ลุกตื่นขึ้นมาเล่น
มื้อแลงมาดึกๆมานี่ก็ลุกตื่นขึ้นมาเล่นแหละ
มีการบ้านอยู่บ่มื้อนี้
เฮ็ดแล้ว
ฮะ
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเฮิงบ่ได้คือไวแท้
เอ้าเฮ็ดน้ำหมกอ่ะ
การบ้านหยังล่ะ
การบ้านภาษาอังกฤษ
ใช้มาให้แม่เบิ่งดู ใช้มาป้าลุงดู
ไปเลย
การบ้านเนาะ
ส่วนเลือกบ้านนี่ตาตั้งแต่เมื่อวานนี่ตาเขาคู่มากวด
อืม
โมมุกเราบริเขียนข้อที่สอง และมุกเรามาเขียน
เบิ่งใช่เบิ่ง
เสาคู่ยังบ่เห็น
โอ้ได้มักซิบได้พี่น้อง
โมเสาคู่บริกวดเพราะว่ามุกเราเขียนถูกอยู่แต่ว่าโมมุกเราบ่เขียนข้อที่สองแต่ว่าเราบ่ได้เขียนอยู่ในห้อง
อืม
มุกเราบ่ได้เขียนข้อที่สองก็เลยมาเขียนอยู่เพื่อน นี่ตัว ส่วนตัวนี้หา ตัวแบบบ้านมือนี่
ตัวนี้เปื้อนอันนี้ แม่สิซื้อน้ำหมึกมาให้ลืบเด้อน้ำหมึกบิ๊กเด้อ
เลย
อิหยังนี่อ่านมึงด้วย สีขาว
สีขาวไว้
สีบัว
สีบัวพิงค์
สีแดง
สีแดงเวท
แม่นอยู่บ่ฮะสีฟ้าเด้
สีฟ้าบลู
สีดำ
แบล็ค
สีม่วง
เพเปอร์
สีเขียว
กรีน
สีตับหมู
บราวน์
สีส้ม
สีส้ม ออเรนจ์
สีเหลือง
สีเหลือง yellow
ไข่มุกได้อยู่บ่ล่ะลูก
ก็พอได้อยู่
เดี๋ยวเราก็เก่งดอกเพราะว่าเราหากับเขาใหม่เนาะ
น่ะ มื้อนี้มุกเราบ่ให้ถือถึงว่าเก่งแต่ว่าเมื่อวานนี้เราให้ แต่ มื้อนี้หาเขียนเร็วพร้อมกันอยู่แต่ว่าตัววิชาภาษาลาวตัวมื้อเช้านี้เขาเขียนแล้วก่อนมุก เรา
แม่นบ่
ยังฮอดข้อที่3อยู่
เดี๋ยวเราก็เก่งเราเป็นคนฉลาดเราเป็นหัวไวหัวว่องหัวไวอยู่ไข่มุกนะ เจ้าหัวซ่าเจ้าก็ยังได้เนาะ
ลาเราก็ไวอยู่ เราหากันมาเรียนเราก็บ่ค่อยไวปานใดดอก
เดี๋ยวก็เก่ง เจ้าก็เฮียนใหม่ก็บ่ได้คือกันหั่นล่ะ นี่แหละมักสิบ
ส่วนน้องเมฆกัน นอนหลับอย่างสบายติงไปติงมา ตื่นแล้วบ่
โอ้บิดเลยนะแดงพ่นพ่นพ่น
หน้าแดง
พ่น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 
ตื่นแล้วบ่
หอมน้อง ก่อนจะไปโรงเรียนก็หอมน้องน้องเลิกหอมน้อง
เออ เขามักหอมน้องมือน้องนี่สำตุ๊กตาเลย <laughs> น้อยหน่อย เกิดใหม่ อ๋อ มันตาแพงแท้น้องเมฆ
แย่งแต่น้องตัวเองพี่น้องเอ้ย
ผมหลายหลายเนาะแม่ เกิดมาก็มีผมหลายเลย สบายเอ้ยคลิปนี้น้องลุงขอลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงนภาสาวเชโนในด้วยจ้าบ๊ายบายฝากช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย